อ่ะสวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนการแก้ไขโค้ดสกินของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็คือมันจะแก้ต่างต่างจากของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ อยู่พอสมควรนะครับ ก็โดย เอ็ม ซี พี ที่เราใช้จะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดห้าหนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดห้าสอง นั่นเองนะครับ ตัวนี้ วิธีเปิดด้วย เอ็ม ซี พี ก็เหมือนเดิม เหมือนของ หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ ก็เริ่มแรกให้เปิดด้วย Eclipse ขึ้นมาก่อน จะมีโฟลเดอร์ client แต่เราจะไม่ใช้การหาไฟล์นะครับ เราจะใช้การ search เอาเลย ก็โดยปกติแล้วสกิน Minecraft จะอ่านไปที่ address ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรา search เป็น address ตัวนี้ไป address นี่นะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง ต้องกด search แล้วกดไฟล์นะครับ อ่า ก็จะเป็น skin dot minecraft dot net อ่าก็เจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับ Entity Other Player เอ็ม พี นะครับ จะเป็นการอ่านลิงก์สกินสำหรับ ไอ ดี แท้ สำหรับ เอส พี สำหรับ ไอ ดี เถื่อน โดยผมจะแก้หมดเลยให้ ไอ ดี เถื่อน ไอ ดี แท้อ่านที่เดียวกัน ส่วนสำหรับไฟล์นี้ก็จะเป็นตัว render ออกมานะครับ ก็จะแก้ตรงนี้ด้วย ก็เริ่มแรกที่แก้ เอ็ม พี ก่อน ก็จะเห็นว่าเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ก็วิธีแก้ลิงก์ก็จะเหมือนของ หนึ่งจุดหกจุดสี่ ก็ให้มันอ่านเหมือนกัน ก็ในนี้จะเป็น หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดเจ็ด Atomy ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไฟล์ใส่โฟลเดอร์ไหนไว้นะครับ ก็เลื่อนลงมา อันนี้บรรทัดแก้สกินนะครับ ก็เลื่อนลงมาเพื่อแก้ลิงก์ผ้าคลุม ก็แก้เหมือนกันเลยต่อไปก็แก้ตรงนี้เหมือนเดิม จริงๆถ้าเราไม่ได้กดตรงนี้นะครับ แต่แบบนี้มันก็จะไม่ขึ้นมาข้างบน เอ้ยมาถ้ากดตรงนี้มันจะขึ้นมาข้างบนหมดเลย เอามาเอามาแต่ถ้ากดไปที่ keyword ที่เรา search เจอ มันก็จะไปหา keyword ที่เรา search เจอนะครับ เพื่อสะดวกต่อการแก้และค้นหานั่นเองนะครับ ไม่ต้องมองหาให้เหนื่อยต่อไปก็แก้ผ้าคลุม แล้วก็แก้เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุด Atomy เราจะลองรันดูนะครับอ๋อลืมปลดอีกแล้วอ้าวก็ปลดแล้วนี่ ต้องใส่เริ่มรีโหลดอ่าเดี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยวลอง render ไฟล์ เอ้ย compile ไฟล์ออกมาก่อนนะครับ เพื่อนำไปใส่ตัวเกม เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราทดสอบกับ เอ็ม ซี พี นะครับ มันจะเป็นการ random ชื่อ player บวกด้วย system time ก็คือระบบของเวลา เอ้ย เวลาของระบบ ส่วนวิธี compile ก็เหมือน เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ กด recompile ก่อน แล้วก็กด reopen รอสักครู่นะครับ สำหรับอันนี้ผมลบเหมือนเดิมแล้วกัน เอ๊ะ ไม่นานนานนี่หว่า แค่ไฟล์เดียว สามไฟล์ อ่า เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่ reop เหมือนเดิม ก็ลากไฟล์ใส่ลงไปเลยนะครับ เออ ลองรันดู ขอเป็น Lunatic สำหรับการอัปโหลดสกินก็เหมือนคลิป หนึ่งจุดหกจุดสี่ หรือคลิปก่อนๆนะครับ วิธีเดียวกัน แต่อันนี้ผมได้เตรียมไฟล์ไว้แล้ว ก็เลยไม่ต้องอัปโหลด อ่า สกินเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า นี่ อ่า เห็นไหมครับ ก็เอาเป็นว่าแก้ตามนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบการสอนแก้โค้ดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ